วิธีต้มน้ำใบเตยให้หอมนะคะ เราเด็ดใบเตยมาอย่างนี้นะคะ ให้บิด บิดอย่างนี้ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดปุดๆเราก็เอาใบเตยที่เราบิดแล้วก็มัด เป็นก้อนอย่างนี้นะคะ ทิ้งลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อเลยทันที แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ ทิ้งไว้5นาที แล้วค่อยมาปิดหม้อนะคะ หลังจากนั้นพอน้ำเย็นเราก็กรอก แบ่งใส่ขวดเข้าตู้เย็น เราก็จะได้น้ำใบเตยหอมเย็นชื่นใจค่ะ น้ำใบเตยที่เราต้มแล้ว จะไม่มีสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้Lunee channel ใช้วิธี ใช้ใบเตยสด ส่วนหนึ่งประมาณ 4-5 ใบไปหั่น แล้วก็ปั่นสดๆนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำสีเขียว มาเทผสมหลังจากที่เราต้มน้ำใบเตยเสร็จแล้วน้ำใบเตยที่ยังร้อนอยู่ ก็เทน้ำที่เราปั่น น้ำใบเตยที่เราปั่นผสมลงไปค่ะ เราก็จะได้น้ำใบเตยหอม แล้วก็สีเขียวสวย แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราปิดฝาหม้อแล้วปิดไฟ แล้วก็ทิ้งไว้5นาทีนะคะ แล้วก็ เอาใบเตยที่เรามัดต้มเอาออกเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำใบเตยที่มีกลิ่นหอม แบ่งใส่ขวดเข้าตู้เย็น เวลาหิวน้ำก็ เอาออกมา นี่ก็น้ำแข็ง สูตรนี้ไม่ได้ผสมน้ำตาลนะคะ เป็น เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนาะ ก็จะได้น้ำใบเตยที่หอมเย็นชื่นใจ แก้กระหายได้ดีทีเดียวค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ หอมเย็นชื่นใจค่ะ เป็นน้ำใบเตยที่หอมเย็นชื่นใจจริงๆค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ